สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พงษ์วาไรตี้กีฬาบันเทิงประเพณี สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปชมความน่ารักความผูกพัน ระหว่างรุ่นพี่เจ็ดเซียนที่เป็นตำนานกับรุ่นน้องเจนใหม่ ซึ่งเป็นความน่ารักน่าเอ็นดูระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับ ซึ่งท่านรุ่นพี่เจ็ดเซียนที่เป็นตำนานและรุ่นน้องเจนใหม่ เขาเล่นกีฬาวอลเลย์บอลด้วยกันมานานทำให้ ทั้งสองรุ่นมีความรักความผูกพัน มีความห่วงใยกัน มีความเอื้ออาทรต่อกัน ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง เขารักกันเหมือนพี่น้องกันแท้ๆที่มาจากครอบครัวเดียวกัน ซึ่งในวันนี้มีพี่วรรณาบัวแก้วอดีตลิเบโร่เบอร์หนึ่งของโลก และพี่อร อรอุมาสิทธิรักษ์มาเป็นตัวแทนรุ่นพี่เจ็ดเซียน มามอบดอกไม้ให้กำลังใจกับน้องๆ รวมทั้งรัศมีแขนักแสดงชื่อดังต่างก็มารอให้กำลังใจ ซึ่งเมื่อน้องๆเห็นรุ่นพี่มารอมอบดอกไม้ให้กำลังใจ ต่างก็รีบวิ่งเข้าไปกอดรุ่นพี่ด้วยความดีใจ ที่เห็นรุ่นพี่มารอต้อนรับพวกเธอ ซึ่งทุกคนที่เห็นภาพเหล่านี้แล้ว ต่างก็อดยิ้มไม่ได้ในความน่ารักระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง และนี่คือความน่ารักระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องที่ทางแอดมินนำมาฝากครับ ขอขอบคุณเครดิตภาพจากช่องพี่แบงค์พงษ์วสันต์ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม และฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ